สองสีนะครับสองสีเห็นไหมครับ อ่าสองสีนะครับ อ่าด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นอ่า อัลฟานะครับอัลฟาอัลฟาโอเมก้านะครับสีเขียวเห็นไหมครับ ส่วนด้านขวามือนะครับก็จะเป็นอัลฟาโอเมก้าสีชมพูนะครับอ่า แยกง่ายๆเลยนะครับอ่าชวนชมนะครับมีลักษณะใบเป็นสี ครับก็ กราบนมัสการนะครับอ่าคุณเจ้านะครับหลวงตาหลวงพี่นะครับแล้วก็ สวัสดีนะครับสวัสดีทักทาย พี่น้องท่านผู้ชมนะครับทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ลูกค้านะครับที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับอ่า วันนี้นะครับก็พามาชมนะครับพามาชมเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการ บำรุงนะครับบำรุงต้นชวนชมอย่างไรให้สวยนะครับอ่า ก็ วันนี้นะครับก็จะมา บำรุงนะครับต้นชวนชมตัวอย่างนะครับหนึ่งต้นนะที่ผมจะ present นะครับในการดูแลว่าใช้ ตัวไหนนะครับใช้อะไรในการดูแลนะครับทางใบนะครับ นอกเหนือจากการ ทำดินแล้วนะครับก็ใช้ อาหารเสริมนะครับบำรุงในส่วนของใบนะครับ เนี่ยฮะก็พามาชมนะครับโดยรวมนะครับทางสวนก็บรรยากาศยามเช้านะครับบรรยากาศดีมากนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนนะครับก็ลดการใช้ปุ๋ยเคมีด้วยนะครับ ปกติทางสวนนะครับไม่ใช้นะครับไม่ค่อยใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะครับอ่า ก็ จะทำการหมักกับดินครั้งเดียวเลยนะครับแล้วก็ใช้ดินนะครับเป็นวัสดุหลักในการปลูกนะครับผมอ่า นะครับอ่าวันนี้นะครับผมใช้อะไรบ้างนะมาดูกันครับอ่า เนี่ยฮะก็จะมา อ่า โชว์นะเปิดตัวต้นรักเลยครับต้นนี้ก็เป็นอ่า น่าจะจะตั้งว่าวังแกดำครับเพราะว่าผมอยู่อำเภอแกดำนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับผมอ่าก็ ต้นนี้ก็มีอัตลักษณ์โดดเด่นนะครับผิวสวยนะครับอ่ารากใหญ่ใบสวยนะครับเป็นโซโคที่ดอกดกมากๆนะครับ โซโคที่ดอกดกมากอ่ะท่านดูใบนะครับท่านผู้ชมดูใบนะครับ ใบมันสวยงามมากนะครับใบมันเขียวมรกตเลยนะครับอ่าดูผิวครับผิวรากนี่ใหญ่มากอ่ะ นี่ฮะ ในส่วนที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับก็ อ่าเดี๋ยวพา มาชมนะครับอ่าว่าใช้ยาบำรุงตัวไหนนะครับเป็นอาหารเสริมนะครับ อ่า ไม่เป็นอันตรายต่อคนนะครับอ่า เนี่ยฮะ ก็ สองสีนะครับสองสีเห็นไหมครับ อ่าสองสีนะครับ อ่าด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นอ่า อัลฟานะครับอัลฟาอัลฟาโอเมก้านะครับสีเขียวเห็นไหมครับ ส่วนด้านขวามือนะครับก็จะเป็นอัลฟาโอเมก้าสีชมพูนะครับอ่า แยกง่ายๆเลยนะครับอ่าชวนชมนะครับมีลักษณะใบเป็นสีเขียวนะครับอ่าฉะนั้นขวดสีเขียวนะครับใช้ในการทำให้ชวนชมนะครับ ใบสวยนะครับอ่าเร่งใบชวนชมนะครับอ่าให้ชวนชมโตสมบูรณ์นะครับ อ่าเห็นไหมครับ เห็นไหมครับอ่าส่วนสีชมพูนะครับชวนชมมีดอกเป็นสีชมพูง่ายๆเลยนะครับอ่าก็จะเป็นการอ่า เร่งดอกนะครับอ่าเร่งดอกช่วยในการเร่งดอกชวนชมนะครับอ่าให้ชวนชมนะครับตันใบนะครับแตกตาดอกขึ้นมานะครับก็สีชมพูตัวนี้เลยนะครับอ่า อัลฟาโอเมก้านะครับผมอ่าเห็นไหมครับ ตัวนี้เลยนะครับไม่ได้มาโฆษณานะครับให้ทางบริษัทนะครับแต่ว่าผมใช้นะครับมันโอเคแล้วก็มันถูกด้วยนะครับอ่าก็ขวดละสามสิบห้าบาทสุดคุ้มนะครับสุดคุ้มบอกเลยว่าคุ้มนะครับแล้วก็ใช้ดีใช้ได้นานด้วยนะครับ เนี่ยฮะ สองตัวนี้นะครับอ่าในที่นี้นะครับอ่าผมก็จะเร่งใบชวนชมนะครับเพราะว่าต้นนี้นะครับใบมันยังมาไม่เต็มนะครับ อ่าใบใบมันยังมาไม่เต็มปกติมันจะเป็นใบใหญ่ด้วยนะครับอ่าแต่คราวนี้ใบมันยังไม่มาไม่ตีพุ่มเลยนะฮะ ผมก็จะใช้ตัวสีเขียวนี่ฮะดอกเอาไว้ทีหลังนะครับอ่าให้เขาเลี้ยงใบให้สมบูรณ์ก่อนนะครับ อ่า เนี่ยฮะ แล้วก็สิ่งที่เตรียมนะครับก็คือเราจะต้องมีตัวนี้ฮะ กระบอกฉีดยาเนี่ยฮะก็มันจะบอกปริมาณด้วยนะครับว่า ห้ามิลลิลิตร สิบมิลลิลิตร นะครับ สิบห้า ยี่สิบมิลลิลิตร ยี่สิบห้ามิลลิลิตร อย่างเงี้ย เพราะว่า ในขวดตัวนี้นะครับก็บอกปริมาณการใช้นะครับอัตราการใช้ สัดส่วนนะครับว่าใช้เท่าไหร่ต่อน้ำกี่ลิตรนะครับอ่า นี่ฮะ อ่าเห็นไหมครับ สองถึงสาม ช้อนชานะครับหรือว่า สิบถึงสิบห้า ซีซีนะครับต่อน้ำห้า สามถึงห้า ลิตรอ่า ฉีดพ่นนะครับฉีดพ่นทางใบหรือรดให้ทั่วได้หมดเลยนะครับได้หมดเลยในที่นี้ผมจะฉีดพ่นนะครับ อ่าฉีดพ่นนะครับ ใช้ ทั้งใช้ทุก เจ็ดถึงสิบ วันต่อครั้งนะครับเห็นไหมครับ อ่าใช้ตอนเช้าดีสุดนะครับอ่า เดี๋ยวฮะ ใช้ตอนเช้าดีสุดนะครับ อ่า อ่าคราวนี้นะครับผมก็จะมา อ่า ผสมนะครับผสมอ่า ยาบำรุงนะครับอาหารเสริมตัวนี้นะครับกับ อ่ากระป๋องกระกระบอกฟอกกี้ตัวนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวขยับขึ้นมานะครับขยับมาอ่าผมจะไปยืนนะครับที่ด้านหลังของต้นไม้นะครับ น่าจะเจอนะ น่าจะเห็นผมอยู่นะ อ่า นี่ฮะ ก็ ก็เติมน้ำลงไปแล้วนะครับ ในกระบอกฉีดตัวนี้นะครับ แล้วก็ แล้วก็เปิด เปิดฝาออกนะครับ เปิดฝาออก ใช้ได้หลายต้นอยู่นะครับ ไม่ใช่แค่ต้นเดียวนะครับ อ่า เยอะมากนะครับ เยอะมาก สุดคุ้มเลยก็นะครับ ใช้ได้หลายต้นอยู่ นะฮะ ตัวนี้นะครับ ผมก็จะใช้แค่นะครับ แค่ ประมาณห้านะครับ ใช้ปริมาณน้อยๆนะครับ อ่า เพราะว่ากระบอกตัวนี้นะครับ มี อ่า ใช้น้ำสูงสุดนะครับ สองลิตรนะครับ สองลิตร อ่า ผมก็ใช้ประมาณ ห้าถึงแปด มิลลิลิตร นะครับ อ่า นะฮะ การให้ปุ๋ยนะไม่ต้องให้เยอะนะครับ ให้ปริมาณน้อยๆ แต่ให้บ่อย ไม้จะสวยนะครับ อ่า นี่นะฮะ นี่เห็นไหมครับ นี่ก็คือตัวบำรุงนะครับ อาหารเสริมของชวนชมนะครับ ที่ทางสวนใช้นะครับ อ่ะ แล้วก็ฉีดลงไปเลยนะครับ อ่า คราวนี้ อ่า ตัวอาหารเสริมมันก็จะทำปฏิกิริยากับน้ำนะครับ อ่า ก็ นะครับ ก็เป็นยาบำรุงนะครับ เพื่อเจือจางนะครับ ปริมาณที่เข้มข้นนะครับ ของยาบำรุงโอเมก้า อัลฟาโอเมก้าตัวนี้นะครับ อ่า แล้วก็ สูบน้ำลงมานะครับ อ่า เนี่ย ปริมาณน้อยๆ แล้วก็ปิดนะ ปิดไว้ ปิดไว้นะครับ อ่า แล้วก็ ขอเอาไว้สักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ อ่า นี่ครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ แล้วก็ค่อยเขย่านะครับ อ่า ก็เคล็ดลับการดูแลนะครับ ให้ชวนชมใบสวยนะครับ ใบสวยมีดอกนะครับ อ่า ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของไม้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นการกระตุ้นนะครับ เป็นการกระตุ้น อ่า นี่ครับ ก็เขย่านะครับ อ่า แล้วก็ ฉีดนะครับ ฉีด ฉีดให้ทั่วเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการบำรุงนะครับ ปากใบเปิดนะครับ ไม้ตอนเช้าปากใบจะเปิดนะครับ คราวนี้ไม้มันจะได้กิน อ่า สารอาหารธาตุอาหารที่เราบำรุงเสริมนะครับ อ่า ได้เต็มที่นะครับ อ่า ช่วงเช้าอากาศดีมากนะครับ นะฮะ เนี่ย ก็เราก็ฉีดไปเลยนะครับ เนี่ย ให้เป็นละอองเล็กๆนะครับ ไม้กินทันทีนะครับ นะครับ อันนี้เป็น แม่ไม้นะครับ แม่ไม้ที่สวนนะครับ จะตั้ง จะตั้งเป็นตัวเด่นเลยนะครับ พังแกดำนะครับ ก็เป็นอัตลักษณ์เด่นของ ทางสวนนะครับ ชวนชมต่อนะครับ ตัวนี้ก็ฝากติดตามด้วยโซโคในอนาคตนะครับ ก็ จะทำลูกไม้จำหน่ายแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวที่สวยงามมากจริงๆนะครับ ไม้ออกผิวออกดำด้วยนะครับอ่า นะฮะก็ฉีดเลยนะครับ โดน โดนโขดไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันเป็น อ่า บำรุงนะครับทั้ง ราดรดก็ได้นะครับหรือว่าฉีดพ่นทางใบก็ได้ตัวนี้ ฉะนั้นไม่เป็นไรนะไม่ไม่เป็นปัญหา เนี่ยฮะ นะฮะ ในการดูแลนะครับก็ดูแลไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ ฉีดลงไปเลยนะครับเยอะไม่เป็นไรนะครับเยอะไม่เป็นไร เนี่ยฮะ เวลาหน้าฝนนะครับไม้ผมนะครับไม่ได้ยกเข้าร่มเลยนะครับ เนื่องจากว่า ยกไม่ไหวนะครับยกไม่ไหวมันมันไม้เยอะนะครับ ก็จะปล่อยไว้แบบนี้เลยนะครับอ่าเน้นเน้นดินโปร่งนะครับเน้นดินโปร่ง เน้น เน้นดินโปร่งนะครับอ่า ดินต้องโปร่งวัสดุวัสดุการปลูกนะครับอ่าวัสดุปลูกต้องดีนะครับในการปลูกชวนชมนะครับ อ่านี่ฮะ อ่า โอเคนะครับอ่าคราวนี้ ตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับบำรุงเสร็จแล้วอ่า ก็ไปดูต้นต่อไปนะครับอ่าอันนี้ก็ บำรุงด้วยก็ได้นะครับอ่า เพราะมันเหลือเยอะมากเลยนะครับอ่า เหลือเยอะมากๆนะฮะ เราก็ฉีดนะครับฉีดให้ทั่วเลย นะก็เป็นอาหารเสริมนะครับอาหารเสริม ในการบำรุงชวนชมนะครับดอกสวยงามมากเห็นไหมครับ ดอกเขาสวยมากเลย นะครับก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดติดตามครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ทางสวนชวนชมคุณต๋องนะครับก็ จะมาลงเคล็ดลับดีๆนะครับให้ชมอยู่บ่อยๆนะครับผมหากมีเคล็ดลับไอเดียใหม่ๆนะครับที่ทางสวนทดทดลองแล้ว มันได้ผลดีนะครับก็จะมา มาแนะนำนะครับให้ท่านผู้ชมได้ปฏิบัติตามด้วยนะครับ นี่ฮะ ดอกสวยงามมากนะครับ ดูครับ อันนี้ก็เป็นต้นแม่ต้นหนึ่งที่ใหญ่มากนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวพาชมตรงนี้นี่ฮะ เพชรเมืองคงนะครับยักษ์ สายพันธุ์ยักษ์นะครับต้นนี้ตระกูลยักษ์ โขดใหญ่กิ่งใหญ่นะครับก้ามใหญ่ ดอกใหญ่นะครับ นะครับ ก็บำรุงนะครับบำรุงทางใบ นะฮะ มาชมต้นนี้ครับจิ๋วแต่แจ๋วนะครับเนี่ยฮะ จิ๋วแต่แจ๋วอันนี้ฮะ ต้นนี้ตัวดกๆเลยนะครับ บำรุงให้หมดนะครับเนี่ยฮะ ดกมาก อ่ะเดี๋ยวพาไป บำรุงต้นใหญ่ด้วยนะครับต้นใหญ่ ต้นใหญ่ของทางสวนนะครับ นะฮะ ใหญ่จริงๆไม่ทราบว่าท่านเห็นไหมนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นไหมนะครับ อ่าก็จะพาบำรุงหมดเลยนะครับ ต้นนี้ดอกเยอะมากครับต้นนี้ สวยไหมครับอ่า ใหญ่มากๆครับใหญ่มากๆอ่ะ ไม้ตอนเช้านะครับไม้ตอนเช้า นะฮะ สวนชวนชมคุณต๋องนะครับ บรรยากาศที่สวนนะครับยามเช้า ผมก็บำรุงให้หมดเลยนะครับ เป็นยังไงครับ ต้นใหญ่นะครับ อ่า อันนี้จะเป็นเสียบแดงอุดมทรัพย์นะครับ อ่า เนี่ยฮะ ฉีดบำรุงให้หมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ แค่ กระบอกเดียวนะครับ ฉีดทั่วสวนเลยนะครับ ก็คุ้มคุ้มมาก นะครับ คุ้มมาก รอชมนะครับ เวลาไม้มันโตนะครับ สมบูรณ์ มันจะขนาดไหนนะครับ นะ ดูแลไม้นะครับ การดูแลไม้ก็ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ ติดตามนะครับ ติดตามช่องไว้เลยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดนะครับ คลิปต่อๆไป อ่าก็จะหมดพอดีนะครับหมดพอดี นะก็ กับต้นแม่วังก้านกล้วยวังดอกดกนะครับอ่า ฉีดต้นนี้หมดพอดีนะครับหมดพอดีต้นนี้ก็เป็นแม่ไม้เบอร์หนึ่งที่ ก้ามใหญ่นะครับก้ามใหญ่มากๆก็ นี่ฮะ หมดพอดีนะครับอ่า ไปลากันครับไปลากันที่ วังแกดำนะครับต้น แม่ไม้แม่เด่นประจำสวนนะครับอ่า ก็ จบท้ายคลิปนะครับอ่าเดี๋ยวก็ อ่าเป็นแนะนำนะฮะ อ่านี่นะฮะ ก็ นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาแนะนำนะครับการบำรุงนะครับชวนชมอย่างไรให้สวยนะครับก็ อ่า แนะนำนะครับก็ใช้ตัวนี้อ่าอ่าอัลฟาโอเมก้านะครับสีเขียวตัวนี้นะครับทำให้ใบสวยนะครับอ่าทำให้ไม้นะครับอ่าฟื้นฟูได้เร็วนะครับอ่าหลังจากที่ลงปลูกแล้วนะครับอ่าแต่ว่าเมื่อไม้เดินแล้วนะครับอ่าอยากให้ใบสมบูรณ์แล้วนะครับให้ไม้ตันใบนะครับเพื่อแทงตาดอกก็ใช้สีชมพูตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับดอกมาช่อใหญ่นะครับอ่า ก็อัตราส่วนนะครับก็ตามที่ผมได้นำเสนอไปนะครับผมอ่าสำหรับวันนี้นะครับก็หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับคลิปต่อๆไปให้ทางสวนชวนชมบุญตอง Channel ด้วยนะครับอ่า สำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย